สำหรับใครนะคะที่มองหารถกระบะเครดิตดีฟรีดาวน์ส่งเพียง 5,000 ปลายๆ 84 งวด มาดูคลิปนี้นะคะ คันนี้ได้นิสสัน NP 300 2.5 DDI ตัวเทอร์โบรุ่น E ได้สีเทามาได้ปี 2018 นะคะ ใครที่มองหาคันนี้มาให้ไว เพราะว่ารถคันนี้ตัวรถรถโดนใจของ TTB Drive นะคะ รับประกันเลยคุณซื้อไปคุณได้รถเกรด A 100%ค่ะ เริ่มกันที่กระจังหน้า ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้วนะคะ แล้วก็สลับกับสีเทา ส่วนไฟตาค่ะ ตัวนี้ยังเป็นไฟตาฮาโลเจนอยู่นะคะ แล้วก็ติดไฟตัดหมอกเสริมให้ด้วยนะคะ โซนด้านข้างค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นปี 25 ค่ะ ยางป้ายแดงเลยล้อฮัลลอยจากโรงงานตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะลูกค้าค่ะ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะเป็นไฟเลี้ยวโฉมไฟตามดนะคะ ส่วนกระจกปรับได้ด้วยไฟฟ้านะคะ ฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคัน คิ้วกันสาดตกแต่งมาให้เรียบร้อย ส่วนมือจับตัวนี้ตรงกับรุ่นเลยโครเมียม สัญลักษณ์อันนี้มาจากศูนย์เลยนะ 2.5 DDTI VGT Turbo สวยเดิมกระบะไลเนอร์ สวย ดู ซ้ายขวาไม่มีฉีก ไม่มีเลยว่าจะบรรทุกหนัก คันนี้รับประกันเลยค่ะ บันไดติดให้เรียบร้อยแล้วสัญลักษณ์โลโก้โฉมรุ่นนะคะ ตัว E เนาะกล้องมองหลัง ตัวนี้ไม่ได้ติดเองนะ ไม่ได้ติดเสริมด้วยจากโรงงานมันเป็นตามรุ่นมันเลย ใครที่ไม่ถนัดถอยหลัง มั่นใจได้เลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย คันนี้สบายมากเลยค่ะโซนข้างในกัน ตัวนี้เปิด Open Cab ได้ กุญแจรีโมทค่ะ เนี่ยพวงมาลัยยูนิเคนนะคะ เกียร์ 6 สปีด ไมล์ที่แสนกิโล แล้วก็สตาร์ทรถคันนี้นะคะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์จะไม่เหมือนตัวอื่น เบาะนี้หุ้มให้ใหม่นะคะ เดิมมันก็เป็นสีครีมเนี่ยแต่ว่าหุ้มให้ใหม่เพื่อความสะอาดและให้สวยขึ้น ใครที่ซื้อสดหรือผ่อนได้รถเกรด
Okay.
A 1000%นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซบิมาได้ 0913782344 ค่ะ พิกัดนัดชมรถจริงร้านติดกับปั๊มเชล เส้นโรบินสันสกลนครนะคะ หรือช่องทางการติดต่ออื่นค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok และแอด YouTube แล้วก็ขายดี คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณได้รถเกรด A